ณ ป่าลึกแห่งหนึ่งมีชายชราตาบอดคนหนึ่งอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้หลังเล็กๆ เขามีชีวิตเงียบเหงาพูดกับลมกับเงากับความเงียบมานานนับสิบปี ไม่มีใครรู้ว่าเขาเคยเป็นนักดนตรีมีเสียงเพลงที่ทำให้ผู้คนหัวเราะและร้องไห้ แต่เมื่อดวงตาดับแสงเสียงปรบมือก็หายไปจากชีวิต เขากลายเป็นเพียงคนแก่ตาบอดคนหนึ่งที่ไม่มีใครแวะมาเยี่ยมอีก วันหนึ่งขณะนั่งฟังเสียงลมหวีดผ่านต้นไม้ชายชราก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงร้องใสๆสะอาดบริสุทธิ์ดังก้องไปทั่วป่า เขานิ่งเงียบ ฟัง เสียงนั้นไม่ได้ดังเหมือนเพลงในเมือง แต่มันเหมือนเสียงของดวงอาทิตย์ที่ร้องออกมาด้วยหัวใจที่ไม่เคยเห็นความมืด เขายิ้มและพึมพำว่า เสียงเจ้าช่วยข้าเห็นโลกอีกครั้งด้วยใจ เจ้านกขมิ้นตัวหนึ่งบินมาเกาะที่หน้าต่างมันร้องเพลงทุกเช้าให้ชายชราฟัง ไม่ใช่เพราะหวังสิ่งใดแต่มันรู้ว่าเสียงของมันทำให้ใครบางคนมีชีวิตอีกครั้ง วันแล้ววันเล่าเจ้านกไม่เคยขาดเสียง ชายชราก็ไม่เคยขาดรอยยิ้ม เขาเริ่มเล่นเครื่องดนตรีเก่าๆที่เคยเก็บทิ้งไว้ เริ่มแต่งเพลงใหม่จากความมืดที่อบอุ่น จากความเงียบที่มีเสียงขับกล่อม วันหนึ่ง ฝนตกหนักลมแรงเจ้านกขมิ้นไม่ปรากฏตัว ชายชรานั่งรอทั้งวันทั้งคืน คืนที่สองยังไม่มาคืนที่สามยังเงียบ จนวันที่ห้าร่างน้อยๆก็หล่นลงหน้ากระท่อม เจ้านกขมิ้นเปียกปอนถูกลมพัดชนจนปีกหัก แต่มันยังพยายามเปล่งเสียงแผ่วๆเหมือนอยากให้เขารู้ว่าข้ายังอยู่ ชายชราอุ้มร่างนั้นขึ้นมากอดแนบอกน้ำตาไหล เขารู้แล้วเสียงเพลงที่เขาได้ยินตลอดนั้น มาจากชีวิตน้อยๆที่ยอมบินฝ่าฝนฝ่าลมมาให้กำลังใจเขาทุกวัน เจ้ามองเห็นแม้ข้าตาบอด เจ้าให้เสียงเมื่อโลกของข้าไม่มีแม้แต่เงา คืนนั้นเขาเล่นเพลงสุดท้ายให้เจ้านกขมิ้นฟัง เสียงเบาแต่ไพเราะกังวานจากหัวใจที่เคยแห้งแล้ง รุ่งเช้าเจ้านกขมิ้นจากไปอย่างสงบ แต่เสียงร้องของมัน ยังคงดังอยู่ในใจชายชราทุกคืน และผู้คนที่ผ่านหน้ากระท่อมหลังนั้นก็มักได้ยินเสียงดนตรีบางเบา กับเสียงนกใสๆที่ไม่มีใครเห็นต้นเสียง มีเพียงลมเย็นที่พัดกระซิบผ่านต้นไม้ว่า แม้มืดมิดข้าก็ยังเห็นแสงของเจ้า แม้บินไม่ได้ข้าก็ยังอยากร้องเพื่อให้เจ้ายิ้ม ข้อคิดจากเจ้านกขมิ้นกับชายตาบอด บางเสียงเล็กๆอาจเป็นดวงตาให้ใครบางคน บางความใส่ใจ อาจเป็นชีวิตทั้งชีวิตของอีกคน อย่าดูเบาความดีแม้เล็กแค่ไหน เพราะสำหรับใครบางคนมันคือแสงสุดท้ายของวัน